สวัสดีครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการถือเครื่อง trumpet นะครับ เท่าที่ผมมีประสบการณ์มานะครับ การถือเครื่อง trumpet ที่ดีเนี่ยสำหรับผมคือการถือเครื่องด้วยมือมือเดียว คือมือซ้าย ส่วนมือขวาเนี่ยเอาไว้กดเท่านั้น นี่คือหลักการ สำหรับผมที่ถูกต้องสำหรับผม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเวลาเราถือเครื่องเนี่ย เนื่องจาก trumpet ไม่ได้หนักมาก เราถือเครื่องเนี่ยเราถือมือเดียวได้ มันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ ส่วนมือขวาเนี่ยควรจะไว้กด อย่างคล่องตัว ไม่ควรจะต้องออกแรงในการถือ นะครับ แล้วก็วิธีถือที่ดีเนี่ยมือขวาเนี่ยนะครับ คล้ายๆกับว่าเราเหมือนกับถือลูกเทนนิสหรือว่าแอปเปิล นะครับ เป็นอาจจะเป็นบางคนก็บอกว่าใช้คำว่าตัว C หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ วางลงไป สาม นิ้วนี่วางลงไป โดยที่นิ้วก้อยเนี่ยไม่เกี่ยวลงไปในที่เกี่ยวตรงนี้นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยนะครับ ให้อยู่ระหว่างวาล์วที่หนึ่งกับวาล์วที่สองสำหรับผม ทำไมถึงอยู่ระหว่างที่หนึ่งวาล์วที่หนึ่งวาล์วที่สอง เพราะว่า ถ้าเกิดเราเอาไปไว้ในนี้นะครับ มันจะมันจะเกะกะเข้าไปขวางทางการเลื่อนสไลด์ของมือซ้ายนะครับ ฉะนั้นเราเลยเราต้องมาวางไว้ที่หนึ่งที่สอง ส่วนนิ้วก้อยที่เราไม่เกี่ยวเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะเนื่องจากเวลาเรากดเนี่ยนะครับ เราต้องการความเร็วสูงสุดนะครับ นิ้วนางเนี่ยนะครับ เป็นนิ้วที่โดยมากเนี่ยจะมักจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับนิ้วก้อย เราอาจจะลองดูได้นะครับ ผมว่ามีไม่กี่คนในโลกที่สามารถเคลื่อนที่นิ้วนางได้โดยอิสระโดยที่นิ้วก้อยอยู่เฉยๆนะครับ ฉะนั้นความเร็วสูงสุดในการเคลื่อนที่นิ้วก้อยเนี่ย เอ้ยนิ้วนางเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปกับนิ้วก้อย ฉะนั้นเราจะไม่ยอมไม่ยอมไปล็อก ถ้าล็อกปุ๊บมันก็จะกดได้ช้าลงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ล็อกมันเนี่ยนะครับ มันก็จะกดได้คล่องตัวง่ายขึ้นนะครับ ความอิสระก็มากขึ้น แล้วก็ จะให้ดีเนี่ยนะครับ นิ้วเราเนี่ยควรจะแตะไว้บนวาล์วเสมอนะครับ ไม่ควรจะยกเวลากดแล้วก็มาทำอย่างนี้นะครับ แต่ว่า แตะไว้บนวาล์วเสมอ แล้วก็พร้อมกดปล่อยปุ๊บก็แค่ปล่อยขึ้นมาเฉยๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนมือซ้ายนี่นะครับ วิธีการถือของผมก็คือจะถือ ผมจะใช้นิ้วนางนะครับ ในการใส่เข้าไปในรูนะครับ แล้วก็จะใช้นิ้ว กลางนี่ครับดันออก นะครับ นิ้วก้อยจะช่วยดันเข้า สองนิ้วจะช่วยดันออกดันเข้า ส่วนสองนิ้วนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการช่วยถือเครื่องนะครับ พยุงไว้นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งนะครับ ในเครื่องดนตรีเนี่ย โดยมากสมัยนี้แม้กระทั่งรุ่นนักเรียนนะครับ จะมีที่เลื่อนสไลด์ให้เกี่ยวให้นิ้วเราใส่เข้าไปได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่มีนะครับ รุ่นนักเรียน แต่ว่ารุ่นนักเรียนเดี๋ยวนี้เนี่ยมีกันหลายเครื่อง เราก็จะสามารถใช้นิ้วโป้งเนี่ยนะครับ ขยับได้ แล้วก็ใช้มือซ้ายเนี่ยนะครับ ใช้นิ้วนางเนี่ยขยับ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการถือเครื่องของผมนะครับ ส่วนการ เข้ามาในการเล่นนะครับ ก็ควรจะ ให้เราตัวเราอยู่ในลักษณะตรง แล้วเราก็เอาเครื่องเข้ามาเป่านะครับ อย่าเอาตัวเข้าไปที่หาเครื่อง เช่น ในขณะที่เรานั่งอยู่ตัวตรงนะครับ พร้อมที่จะเล่นอยู่ในโพสที่ดีนะครับ ท่าทางที่ถูกต้อง เราเอาเครื่องเข้ามาหาตัวเราเป่านะครับ แต่ไม่ใช่เหมือนกับเอาเครื่องมาอย่างนี้แล้วก็เอาตัวเข้าไปหาเครื่องอย่างนี้ จะเป็นท่าที่ ทำให้ตรงนี้งอนะครับ ลมอาจจะเดินทางไม่สะดวกนะครับ ส่วน C trumpet นะครับ ก็จะมีลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือผมก็จะถือเหมือนกันแบบนี้นะครับ ทุกอย่างจะเป็น จะเหมือนกันหมดนะครับ หน้าตาการถือเครื่องทุกอย่างจะเหมือนกันหมด จะสังเกตได้ว่าผมมียางอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ยางเส้นนี้จะเป็นยางที่ ทางยามาฮ่าได้ออกแบบมาใหม่นะครับ เป็นยางที่ไม่เหนียวจนเกินไป นะครับ สามารถดึง ดึงเนี่ยแล้วมันจะช่วยให้มันกลับได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ออกแรงให้มันกลับมากนัก ฉะนั้นทำให้การเล่นเนี่ยสะดวกมากขึ้น แต่ว่ามันจะไม่เหนียวเหมือนกับถ้าเราเอายางรัดผมมารัดเนี่ยมันจะกลับแบบอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะกลับแบบแค่ช่วยให้เรากลับได้เร็วขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยยางนี้มันดีตรงที่ว่าเวลาเก็บในกล่องเครื่องนะครับ มันจะทำให้สไลด์เนี่ยที่ลื่นมากอยู่แล้วของเครื่องดนตรีเนี่ยนะครับ ไม่หล่นออกมา พอสไลด์ที่อยู่ในเก็บในกล่องเครื่องดนตรีบางทีอาจจะมี สั่นสะเทือนอาจจะเก็บไว้ในรถหรือถืออะไรอย่างนี้นะครับ สไลด์อาจจะหลุดออกมาได้ หลุดออกมาแล้วก็มาชนเครื่องทำให้เครื่องเป็นรอยได้นะครับ หรือสไลด์อาจจะเกิดการเสียหาย ก็มียางรัดไว้เพื่อป้องกันความปลอดภัย ก็ถือว่าเป็นยางที่มีประโยชน์สามารถใช้ได้ ทั้งความปลอดภัยในการเก็บเครื่องแล้วก็ใช้ในการเล่นดนตรีด้วยนะครับ ตัวอย่างหน้าตายางก็จะเป็น แบบนี้นะครับ จะมีสองไซส์คือไซส์ M กับไซส์ L นะครับ ไซส์ L ก็จะยาวกว่าหน่อย ไซส์ M ก็จะสั้น ผมก็จะใช้ไซส์ M เพราะว่า ผมจะ ให้อยากให้ยางเนี่ยมันรัดแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ปิดตลอดเวลานะครับ ไม่หลวมเกินไปนะครับ ส่วนเครื่องดนตรีประเภท เครื่องดนตรีอาจจะเป็นรุ่นนักเรียนเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย รุ่นนักเรียนเนี่ยในสไลด์ที่สามเนี่ยจะมีปุ่มปรับตรงนี้นะครับ สามารถปรับ ให้เข้ากับนิ้วได้ในในกรณีที่ถ้าเราเป็นนักเรียนเนี่ยบางคนเนี่ยตัวเล็กเป็นเด็กนะครับ เราก็ นิ้วอาจจะไม่ถึงนะครับ ก็อาจจะปรับเข้ามาให้ใกล้หน่อย ได้แล้วก็ใส่เข้าไป แต่ในกรณีนี้ผมไม่สามารถทำได้เพราะว่าผม เป็นผู้ใหญ่ ฉะนั้นเราก็จะให้เป็นนิ้วมือเราก็จะเป็นไซส์แบบผู้ใหญ่ เราก็จะปรับให้มันเป็น ปกติอย่างนี้ไปนะครับ แล้วก็เลื่อนได้ นะครับเหตุเอ่อเครื่องที่ทำไมผมถึงบอกว่าให้เป็นนิ้วนิ้วนางก็เพราะว่า เนื่องจากตัวนี้มัน fix แล้วมันอยู่กับที่เราก็เลยเป็นนิ้วนางไป นิ้วก็ถ้าจะเป็นนิ้วกลางเนี่ย มันก็อาจจะ ไกลไปนิดหนึ่งสำหรับผมเนี่ยจะมีวิธีการถือเครื่องอีกแบบนึงคือ grip แบบนี้นะครับ บางคนบอกว่าการถือเครื่องด้วย grip แบบนี้เนี่ยทำให้เกิดความมั่นคงกว่านะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้ผมคิดว่าไม่ได้มีความผิดอะไร แต่ว่าผมแค่คิดสำหรับผมตัวเองผมเองเนี่ยคิดว่าไม่ถนัดแบบนี้ สักพักหนึ่งผมก็จะต้องมาถือเครื่องแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นต้น บางคนก็จะถือแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ มีเครื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเครื่องที่มี สี่ วาล์วนะครับ บางทีเราอาจจะมี Piccolo Trumpet นะครับ หรือว่ามี E flat Trumpet ที่มี สี่ วาล์ว ก็เหมือนกันนะครับ มือซ้ายผมก็จะถือแบบนี้นะครับ มีก็อย่างรุ่นนี้เป็นรุ่น เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ ก็จะไม่มีตัวลำโพงหรืออะไรเขาก็จะสมมุติ อันนี้เป็นท่อ อันนี้ลำโพงนะครับ ที่ขวางมาอยู่เหมือนกับ trumpet ปกติ แล้วก็ให้เราได้ถือเครื่องนะครับ แต่ว่าไม่มีสไลด์เลยเลยเนื่องจากมันท่อมันสั้นมากอยู่แล้วนะครับ ส่วนมือขวานี่นะครับเขาก็จะทำแท่นตรงนี้ไว้เพื่อให้เรานิ้วเราเนี่ยวางลงไประหว่างวาล์วที่หนึ่งกับที่สองได้เหมือนเดิมนะครับ สี่วาล์วเนี่ยเราสามารถกดได้มือขวาเราก็กดได้ทั้งสี่วาล์วนะครับ หรือ โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวผมเองผมจะถนัดด้วยการใช้มือซ้ายนะครับ นิ้วชี้เนี่ยจะลอยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดวาล์วที่สี่แบบนี้นะครับ ส่วนวาล์วมือมือขวาผมก็จะกดสามวาล์วเหมือนเดิม ก็จะเป็นการช่วยกัน อย่างนี้ก็มีสองแบบแล้วแต่แล้วแต่ความถนัดของการถือเครื่องเลยนะครับ มีอีก เครื่องสองเครื่องนะครับที่หน้าตาจะไม่เหมือนกันนิดนึงก็คือ Rotary Trumpet นะครับ Rotary Trumpet จะเป็นเครื่องที่เป็นแนวนอนแบบนี้ ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็อาจจะถือเครื่องได้ ยังไงก็ต้องถือสองมือถ้าถือมือเดียวไม่ได้ เครื่องพวกนี้นะครับถือถือมือเดียวได้ในกรณีนะครับ สมมติว่าเราอาจจะต้องมีการสลับการใส่มิ้วอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเราต้องใส่มิ้วอย่างรวดเร็วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้มือขวาเนี่ยถือโดยการเอานิ้วก้อยใส่เข้าไว้ ไม่งั้นจะถือเครื่องไม่ได้เราก็จะใส่นิ้ว แล้วก็สามารถถือเครื่องได้นะครับ นิ้วก้อยก็จะ อิสระ ถ้าเกิดเรานิ้วก้อยไม่ใส่เข้าไปเราก็จะถือเครื่องไม่ถนัด แล้วก็เอานิ้วก้อยใส่ไว้นะครับ แล้วก็ใส่นิ้ว ในในกรณีนี้เนี่ยนิ้วก้อยเราเนี่ยจะอยู่ในนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น rotary trumpet เนี่ยจะมีความถนัดน้อยมากนะครับ เราจะต้อง ไม่สามารถเป่าไปแล้วเล่นไปแล้วถือเป่ามือเดียวได้เลยนะครับ การใส่นิ้วก็จะลำบากกว่านิดหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นลักษณะเฉพาะของเครื่องนะครับ ส่วน เครื่องเนี่ยจะเป็นแนวนอนนะครับ เราก็จะ ลักษณะเดียวกันก็คือนิ้วเราแตะบนวาล์วตลอดเวลานะครับเวลากดนะครับ ส่วนมือขวาเนี่ย สองนิ้วนี้นะครับมีประเด็นมาก เพราะว่าในในกรณีนี้นะครับ นิ้วเนี่ยถ้าเราเวลาเล่น rotary trumpet เสียงจะไม่เหมือนกันถ้าเราเอานิ้ววางไว้บนนี้ หรือเอานิ้วปล่อย เพราะว่ามันเป็นการ damp bell ทำให้ bell เนี่ยไม่สั่นกระสั่น นะครับ อันนี้ถ้าเกิดมี rotary trumpet เราอาจจะไปลองทดสอบดูได้เองนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นข้อเสียหรือข้อดีอะไร บางคนก็บางเพลงเล่นก็อาจจะแบบอยากให้เสียงมันหนาขึ้นหน่อย หรือ damp bell เพื่อให้เสียงมัน เข้มขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ในกรณีที่อาจจะให้ต้องการให้ใสเนี่ยเราก็จะเปิดอันนี้ แล้วก็จะทำให้ bell เนี่ยสั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือลักษณะของ rotary trumpet แล้วก็จะมีนิ้วโป้งเราจะอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ สามารถกด เลื่อนสไลด์ได้นะครับ นี่คือลักษณะเฉพาะ ของ rotary trumpet นะครับ ส่วนมี rotary trumpet อีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็น rotary trumpet ประเภท piccolo trumpet ซึ่งมีอยู่ สี่ วาล์วนะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้ไม่มีทางเลือกนะครับ มือขวาเราจะต้องอยู่ ตรงมือตรงทางนี้ตลอด เราไม่สามารถเอานิ้วก้อย เอานิ้วมือซ้ายเนี่ยนิ้วชี้มากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะต้องใช้มือขวากดตลอด แล้วเขาก็ทำเผื่อแล้วให้ยาวขึ้น เพื่อที่จะให้นิ้วก้อยเรานะครับ กดลงไปได้นะครับ นี่คือลักษณะเฉพาะการถือเครื่อง แล้วก็ เครื่องนี้เป็นเครื่อง ที่ Yamaha ออกแบบมาเป็นพิเศษ เพราะว่า Rotary Trumpet ที่เป็น Piccolo Trumpet เนี่ยในหลายยี่ห้อไม่มีข้อเกี่ยวตรงนี้นะครับ วิธีการจับเครื่องก็จะค่อนข้างลำบากเลยทีเดียว ผมเคยเล่นอยู่หลายเครื่องแล้วก็ไม่สามถ้าไม่มีตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีตรงนี้ด้วยทั้งสองอันเนี่ย เราก็ต้องกำเครื่องเข้าไปเลย แล้วมันจะท่ามันจะแปลกประหลาดมาก เพราะว่าข้อมือเราจะต้องหักหักในการเล่นตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำเราสามารถทำตรงนี้นะครับ เอานิ้วจับเข้าไปได้นะครับ แล้วก็นิ้วนิ้วโป้งเนี่ยใส่เข้าไป นะครับ เราจะเราจะถืออย่างนี้ก็ได้นะครับ บางคนก็ถือแบบนี้ แต่ผมมักจะถือแบบนี้นะครับ แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยผมเอาไว้ damp กับไม่ damp bell เหมือนกับ rotary trumpet ปกติ แล้วก็เป่านี่ท่าถือเครื่องผมเป็นปกติจะเป็นแบบแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบ วิดีโอแนะนำการถือเครื่อง ถ้าเกิดยังไง คิดว่ามีประโยชน์ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ